สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง อัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ สองร้อยสิบ ตอนอะไรไม่รู้นะครับ ผู้แปลไม่แปลมานะครับ ไปเริ่มกันเลย ศิษย์พี่ เจ้าได้ตระหนักดีแล้วหรือว่า พวกนั้น ที่เข้ากับท่านจะอยู่กับท่านจริง ทุกคนพวกเจ้ามั่นใจแล้วหรือว่าจะตามเสี่ยวเอี้ยนและมุ่งเป้าหามาหาข้า พอได้แล้ว การกระทำของเจ้ายิ่งกระทำก็ยิ่ง มีแต่ผู้คนสูญเสีย ฮ่านเฟิงวันนี้พวกเราจะมาชำระหนี้เก่าของเรากันเถอะ ตาเฒ่าล้วนหาที่สิ้นดี จักรพรรดิโอสถ ไม่จำเป็นต้องเปลืองแรงกับพวกมันหรอก วันนี้พวกข้าไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆหรอก สองตาเฒ่า จินหยินหรือ คิดจะโจมตีตอนที่เผลอหรือไงกัน ทุกคนหลบไป ตึง เฮ้อ ผู้หญิงยโส เช่นเจ้าไม่มีคุณสมบัติมากพอมาสั่งสอนข้าได้หรอกนะ ระเร็วไปแล้ว เดี๋ยวก่อนไว้ชีวิตข้าด้วย โทษทีนะ ข้าไม่มีเวลามากพอมาเล่นกับเจ้าหรอก เป็นไปได้หรือระดับจักรพรรดิจะมีความเร็วถึงเพียงนี้ หรือว่าจะเป็นพลังของซากมังกรตัวนั้น บัดซบเท่ากับว่าข้าเสียของดีทั้งนั้น ต่อไปใครจะเข้ามาอีก เฮ้อ ข้าต้องทวงร่างโพคืนมา ผู้นำตระกูลเสี่ยว มีนิสัยค่อนข้างแย่เสียจริงๆ ผู้นำนิกายโม่ บุตรชายท่านยังไม่อาการดีขึ้นหรือ ฮึมนายน้อยดูเหมือนว่า เขาจะถูกพิษนะครับ เจ้านี่เองสินะ ที่เป็นคนทำร้ายลูกชายของข้า เฮ้อ เขาอยากมายุ่งกับข้าทำไมล่ะ มอบยาแก้พิษมาให้ข้าซะ เราจะมอบยาแก้พิษ แต่ต้องถอยทัพไปซะ จุดจุดจุดดี วันนี้ราชวงศ์ทมิฬจะยอมถอยทัพไม่ยุ่งเกี่ยว เดี๋ยวก่อน นายท่านโม่ หากร่วมรบข้าจะยินดีช่วยเหลือในด้านการแก้พิษให้ นายน้อยเอง ขอโทษด้วยข้ามีลูกชายเพียงคนเดียว ข้าขอไม่เสี่ยง ผู้นำเสี่ยวหวังว่าท่านจะไม่ลืมยาแก้พิษให้ข้านะ ข้าหวังว่าเจ้าจะทำตามสัญญานะ แน่นอน เมื่อข้าได้รับปาก ข้าต้องทำให้ได้ ข้าต้องทำให้แน่ไม่ต้องกังวลไป ไร้ประโยชน์สิ้นดี ราชวงศ์ทมิฬถอยกลับไปแล้วดูเหมือนฝ่ายพวกเราจะแข็งแกร่งกว่า ลดแล้วสินะ ดูเหมือนฝ่ายพวกเราโอ้ทำไมอ่านผิดเยอะจังวะวันนี้ ขอโทษด้วยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ราชวงศ์ทมิฬถอยกลับไปแล้ว ดูเหมือนว่า ฝ่ายพวกเราความแข็งแกร่งจะลดแล้วสินะ ฝ่ายเสี่ยวเอี้ยนมีระดับบรรพบุรุษถึงสองคน ฝ่ายฮั่นเฟิงเองก็มีสองคน เอาละพวกที่เหลือข้าจะให้โอกาสครั้งสุดท้าย ถ้าไม่อยากเป็นศัตรูกับตระกูลเสี่ยว จงถอยกลับไปซะ ถ้าหากเป็นศัตรูกับเรา พวกข้าจะจัดการสังหารพวกเจ้า ล้างโคตรจนหมดสิ้น จุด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 ท่านฮั่นเฟิง พวกข้าอยากจะขอ ถอยทัพจะได้ไหม เฮ้อ ข้าก็คาดเอาไว้แล้วเชียว เสี่ยวเอี้ยน เจ้าคิดหรือว่าการที่มาปั่นให้พวกข้าถอยทัพไปแล้วเจ้าจะชนะได้ ท่านผู้คุมวิญญาณ ฮ่าน คนพวกนี้เป็นของท่านแล้ว หมอกหนานี่มันอะไรกัน อา พวกข้าจะถูกดูดออกไปแล้ว ผู้ทรยศก็จะได้ผลลัพธ์เช่นนี้แหละ อา ดูดกลืนวิญญาณอย่างนั้นหรือ บรรพบุรุษอีกคนงั้นสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าจะไม่ได้เห็นพวกเขาอีกต่อไปแน่ เมื่อข้าได้กระจายข่าวไว้ ข้าก็เตรียมแผนสำรองไว้สำหรับพวกผู้ทรยศเช่นกัน ต้องขอขอบคุณเจ้าจริงๆที่ช่วยข้าตามหาคนที่ข้าต้องการ จากพวกตระกูลวิญญาณ เขียกเขียกเขียก ดูเหมือนเจ้า จะหยิ่งยโสไม่น้อยเลยนะ เจ้าคงเป็นศิษย์ของเหยาเฉิน ละสิท่าไม่แปลกใจที่เจ้า จะนิสัยเหมือนเขานัก แต่ตอนนี้เจ้านั่นอยู่ในมือของตระกูลวิญญาณของข้า มันไม่ได้หยิ่งยโสโอหังอีกแล้ว พวกเจ้าทำอะไรกับอาจารย์ของข้ากันยา เคียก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  แล้วเจ้าคิดว่าอะไรล่ะ ดึง อ่อนหัดนักอ่อนหัดจริงๆ พลังของเจ้าช่างต่ำต้อย เกินกว่าที่จะทำอะไรข้าได้อีกนะ วิญญาณหมื่นกลืนกินแปลสภาพ ครั้งนี้ข้าจะให้เจ้าได้กลับไปอยู่กับอาจารย์เจ้าเอง แน่นอนว่าพวกสหายของเจี้ยหนานที่เจ้าปกป้องก็จะตามไปด้วย ระวังไว้นะ หมอกพวกนี้มันดูดกลืนวิญญาณของเราได้ ออกไปให้พ้นจากตัวข้าซะ อ่า พวกมัน โดนฟันก็คืนรูปได้ด้วยหรือนี่ ทุกๆคนระวังตัวไว้ เจ้าวิญญาณพวกนี้มันแข็งแกร่งมากนัก ฮ่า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  ศิษย์น้องของข้า ถ้าหากเจ้าได้กลายเป็นวิญญาณที่อยู่ใน กุมมือของข้า เมื่อนั้นข้าจะดูแลเจ้าอย่างดีเลย ไม่ได้ผลพิษของข้าไม่อาจ จัดการมันได้ พลังลมปราณของเรามีจำกัดถ้าหากใช้มากไป ก็จะมีผลเท่ากับตายระวังเอาไว้ให้ดี ผู้นำตระกูลเสี่ยวช่วยพวกเราที เสี่ยวเอี้ยนเยี่ยมมาก แม้ว่าเพลิงใจอสูรอาจจะทำลายมันไม่ได้แต่อย่างน้อยก็ทำให้มันอ่อนแอลงได้บ้าง เคียกเคียกเคียก มันไม่ได้ผลหรอก มันมีแต่จะฆ่าเจ้าเสียมากกว่า ทุกๆครั้งที่เจ้าจัดการกับวิญญาณ มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของ หมอกวิญญาณ แล้วมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ พลังชีวิตของมันจะยังคงวนเวียนอยู่ในที่แห่งนี้ไปเรื่อยๆ มันจะก่อรวมวิญญาณมากขึ้นไปอีก และถ้า และมันจะถาโถมสร้างพลังมากขึ้นเรื่อยๆ และมันก็จะกลายเป็น ตัวการที่เจ้าจะฆ่าตัวเองเคียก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  บัดซบ อย่างนี้ก็เท่ากับว่าพวกเราแย่แล้วละสิ เราจะทำอย่างนั้นไม่ได้ ผู้อาวุโสใหญ่ ท่านปกป้องทุกๆคนเอาไว้ในที่แห่งนี้ซะ เดี๋ยวข้าจะจัดการเจ้าวิญญาณนั่นเอง ข้าต้องหยุดมันให้ได้ เดี๋ยวก่อน อย่าได้ทำลายมันนะ ปล่อยให้วิญญาณพวกนี้มันก่อรูปขึ้นมาแทนซะ ท่านมหานาทีหมายความว่ายังไง สายไปแล้ว วิญญาณของข้าตอนนี้มันรวมร่างเป็นรูปแล้ว ฮ่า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  นี่แหละที่ข้าหมายความ ได้เวลาสังหารมันได้แล้ว ก็จบตอนที่ สองร้อยสิบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย